สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใส่สวิตช์ two way ยังไง ตามที่ได้ขอมานะครับผม ขั้นแรกนะครับ ก็เอาสายเมนหลักมานะครับผม เสียบเข้าไปที่ช่องว่างที่ไม่มีเลข ที่สองก็เอาสายจะไปพ่วงสวิตช์กับอีกสวิตช์หนึ่งครับ เสียบเข้าไปเลข1กับเลข3อันไหนก็ได้ ขอให้อีกไปเสียบอีกด้านหนึ่งให้มันตรงกันนะครับ กับเลขเดียวกัน ใช่ครับ จากนั้นให้เอาสายที่มาจากไฟนะครับ เนี่ยเป็นสายแบบสวิตช์เปิดปิด แบบสายไฟ อีกสายดินก็เอาไว้แบบต่อกับสายที่มากับเมนหลัก นี่นะครับ จะทำการต่อเข้ากับหลอดไฟกำลังต่ออยู่
นี่ครับจะได้ลักษณะนี้ครับทำให้มันเป็นนะครับเพื่องอตรงปลายนี้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับนี่ครับก็อย่างนี้ในรูปลักษณะนี้ครับนี่นะครับดูกันไปยาวสำหรับท่านที่ขอมาครับผมจะให้แล้วครับอยากรู้อะไรถามอะไรผมจะพยายามหาให้ครับถ้าหาได้ก็เป็นในลักษณะประมาณนี้ครับเรามาดูนะครับ
ไปครับ เริ่มเสียบจะไปลองปลั๊กแล้ว ลองปลั๊กไฟกัน ต้องระมัดระวังดีๆนะ ผมดูด เฮ้ย โดนดูดมา3ครั้งแล้ว เฮ้ย เยอะกว่านั้น เฮ้ย ถูกแล้ว เยสเค นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ ใส่นิวตันก็เสียบเข้าไปครับ ที่เหลือไว้ ประมาณนี้ แล้วก็เสียบไฟเข้าไปปั๊บ นี่ครับ ติดครับ เปิดครับ ประ เปิด ปิดได้2ทางนะครับ นี่ครับ ปิด เปิดครับ